ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอ่ะนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาเจอกับอ่านี่นะครับรถพ่วงของเราอีกเช่นเคยนะครับ นะครับอ่ะคลิปนี้นะครับก็จะมาทดสอบนะครับนี่นะครับ ทดสอบตัวพ่วงเนาะนะครับ อ่าปกติของเดิมนะครับเนี่ยของของเดิมนะครับ เวลาวิ่งมันจะหลุดเนาะอันนี้ก็คือ ให้อ่าพี่เขาดัดแปลงมาให้นะครับนี่นะครับ ให้พี่เขาดัดแปลงมาให้เนาะ นะครับไม่ให้มันมันหลุดนะครับเออนะครับ ก็เคยเห็นวิ่งเป็นหนึ่งคลิปแล้วเนาะนะครับ มันก็ไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเขาลงห้วยอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหม นะครับสั่น มันมันก็ไม่หลุดเนาะนี่นะครับ อ่าตรงเนี้ยมันก็เหมือนเดิมนะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับ ตรงเดิมเนาะนะครับ ไม่มีอะไรผูกไม่มีอะไรเนาะตรงนี้นะครับ เห็นไหมอ่านี่นะครับกดได้ปกตินะครับผม แล้วก็เอาใส่ก็ใส่เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ผมนี่นะครับ นะเนี่ย นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ แปลงก็แปลงแค่ตรงนี้นะครับอ่าพี่เขาแปลงตรงนี้มาให้เนาะ นี่นะครับ ประมาณนี้เนาะ นะครับผม นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะเอาไปใส่ดินแล้วก็วิ่งให้ดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับผม มันจะหลุดมันจะอะไรไหมนะครับ ไปกันเลยนะครับผมครับอันนี้ก็ใส่เต็มกล่องแล้วนะครับ นี่นะครับผม ใส่เต็มกล่องแล้วเนาะนะครับ ต่อไปแล้วก็มาลองวิ่งกันดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับ ใส่เต็มกล่องแล้วนะครับ นี่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่เห็นไหมนะครับ อันนี้วิ่งทางเรียบนะครับ ยังไม่แบบขรุขระหรือทางโค้งนะครับ นี่เห็นไหม นะครับ มันก็โอเคนะครับนี่วิ่งได้ปกตินะครับผมเห็นไหม เรื่อยๆนะครับผมเออนี่วิ่งเร็วขึ้นนะครับอันนี้คือวิ่งเร็วขึ้นแล้ว นี่เห็นไหม ต่อไปเป็นทางโค้งนะครับทางโค้งเนาะนะครับ อ่านะครับมาแล้วนะครับผมเอ๊นะครับ มาดูว่ามันจะหลุดไหมนะครับ นี่นะครับผม ไม่หลุดนะครับผมเออไปได้สบายนะครับ นี่นะครับผมไปได้สบายนะครับผมอ่าทางโค้งครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ทางโค้ง เห็นไหมนะครับ ไม่หลุดนะครับผม ขึ้นเขาลงเนินนะครับ ผมเอออันนี้เป็นทางขึ้นเขาลงเนินเนาะนะครับอ่ะ มาดูนะครับผม นี่นะครับ อันนี้คือลงเนินนะครับ เห็นไหมนะครับ ลงเนินแล้วนะครับ ผม พ่วงก็ยังไม่หลุดนะครับเอาขึ้นเนินนะครับ ผมนี่นะครับ เห็นไหม ขึ้นเนินนะครับ ผม ไปนะครับเรื่อยๆ โอ้โห สุดยอดนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับผม เออ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม การทดสอบเนาะ เรียบร้อยนะครับผมผ่านนะครับผม สำหรับให้พี่เขาทำมาให้นะครับ นี่ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็โอเค สวัสดีครับ